สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับสู่แนวโน้มตลาดประจำวันพุธ คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขายจะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับพัฒนาการล่าสุด อมรรัตน์
การใช้จ่ายของผู้บริโภคในญี่ปุ่นลดลงอย่างไม่คาดคิดในเดือนมีนาคมในอัตราที่เร็วที่สุดในรอบปี ในขณะที่ค่าจ้างที่แท้จริงถือเป็นเดือนที่ 12 ของการลดลงตามอัตราเงินเฟ้ออย่างต่อเนื่อง โดยเน้นถึงความท้าทายทางเศรษฐกิจที่กำลังเผชิญในการฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งหลังจากโควิด เงินรูปีของอินเดียร่วงลงต่ำกว่า 82 รูปีต่อดอลลาร์สหรัฐ ผู้ค้ากล่าวว่ามีเงินดอลลาร์ไหลออกผ่านธนาคารต่างประเทศขนาดใหญ่ การนำเข้าของจีนหดตัวลงอย่างมากในเดือนเมษายนในขณะที่การส่งออกขยายตัวช้าลง ตอกย้ำสัญญาณของอุปสงค์ในประเทศที่อ่อนแอ แม้ว่าจะมีการเลือกควบคุมโควิดและแรงกดดันมหาศาลต่อเศรษฐกิจที่กำลังเผชิญหน้าการเติบโตที่เย็นตัวลงทั่วโลก ดอลลาร์ลดลงเล็กน้อย 0.1% เทียบกับเยนในรอบการซื้อขายล่าสุด ROC บ่งชี้โอกาสที่ซื้อ หุ้นดอลลาร์วอน 2 รายการซื้อขายในทิศทางคงที่ในรอบการซื้อขายล่าสุด MACD บ่งชี้โอกาสที่ขาย ราคาโกลดอลลาร์ส่วนใหญ่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงในรอบการซื้อขายล่าสุด Indicator ในการเทรดหรือ STO บ่งชี้โอกาสที่ขาย หุ้นทุนของบริษัทอาลีบาบาลดลงเล็กน้อยในรอบการซื้อขายล่าสุดโดยร่วงลง 0.3% MACD กำลังส่งสัญญาณขาย ดัชนีราคาผู้บริโภคของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา 12:30 น.ดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา 12:30 น.การลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศของจีนจะถูกเผยแพร่ในเวลา 7 นาฬิกา ปริมาณเงิน M2 ของจีนจะถูกเผยแพร่ในเวลา 7 นาฬิกา ดุลบัญชีเดินสะพัดของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา 23:50 น.ดัชนีพ้องวัฏจักรธุรกิจของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา 5 นาฬิกา
เราหวังว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับแนวโน้มตลาดในวันพุธ ในนามของพวกเราทุกคนที่นี่ขออวยพรให้ท่านผู้ชม มีวันซื้อขายที่มีกำไร อย่าลืมเข้าสู่ระบบในวันพรุ่งนี้ เพื่อรับข่าวสารและเหตุการณ์ล่าสุดจากตลาดการเงิน